สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงจากสายลม Special ทางสถานีวิทยุ 1 ปนสายลม FM 98.5 MHz ของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ วันนี้เนี่ยเสียงจากสายลม Special มาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณสักเที่ยงๆนะครับจนถึงบ่ายโมง วันนี้เสียงจากสายลม Special มาพร้อมกับพิธีกรดำเนินรายการทั้งหมด 3 ท่านนะครับ ด้านซ้ายมือผมคุณก๊อฟทศพลนวลศรีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขวามือผมคุณอ้ำทรงธรรมบัวลอยครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผมบกโป้สุวชัยลีสุจริตกุลบรรณาธิการจากนิตยสาร Windows IT Pro ก็สวัสดีครับ ก็สวัสดีทั้ง 3 ท่านครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
แน่นอนครับวันนี้เพิ่งผ่านพ้นมาเพิ่งพาเด็กไปเที่ยวมา
วันนี้ โอ้โห ไปเที่ยวที่ไหนมาครับ
สยามพารากอน
เอ้าทำไมไม่ไปดูพวกอะไรอะที่เขา
อ๋อผมไปคิดสเนียไงฮะเออมันต้องแบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อยพาเด็กไปคิดสเนียไปเรียนรู้วิถีชีวิตแบบใหม่ก็คือเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีก็คือการนำเอาเทคโนโลยีเข้าไปอยู่ในนั้นคือสร้างอาชีพปลูกฝังก่อนเลย
คริสเนีย เยี่ยมเยี่ยม ฮะ อาชีพครับ
อ๋อครับ
อ่า
ที่ว่าให้น้องๆไปทำงานแล้วก็เอาเงินมาซื้อของซื้อของกิน
ใช่ สนุกนะอันนี้มันแบบ
อ๋อครับ
ครับครับคิดเสนีย
การเรียนรู้เลย
เอาจริงครับเนี่ยเป็นความรู้ผมเปิดใหม่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
แต่บัตรก็ราคา
เขามีมานานแล้วใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าบัตรราคาก็เอาเรื่องเหมือนพอสมควร
สูงพอสมควร
จริงมากอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วอ้ำไปไหนครับ
ก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าเราโตแล้ว
ครับ โตแล้ว
ใช่ครับแต่ก็
เอาไม่มีลูกไม่มีหลานเหรอหลานอะ
ไม่ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีต้องพยายามหาให้มีนะเป็นของตัวเองบ้าง
ครับ
แต่อ้ำมันชอบพาเด็กไปเที่ยวนะ
เอาเหรอครับ
เด็กอายุเกิน20 แล้วอะ
เกิน 20ไปแล้วเขาคงไม่เรียกเด็กแล้วมั้งครับเรียกเยาวชนผู้ใหญ่
ครับผู้ใหญ่ นะลองไม่พาไปสิก็เป็นเรื่อง
อ่าอ่า
<laughs> เป็นเรื่อง
ส่วนพี่เนี่ยตอนแรกอะใจจริงเกิด
เอาตอนสุดท้ายก็ได้เอาตอนสุดท้ายก็ได้
ตอนสุดท้ายตื่นมาเนี่ยกล่าวว่าเดี๋ยวไปท้องฟ้าจำลอง
อ่า
อืม
ตอนนี้จำลองอยู่ในห้องเลย
ไม่มีแล้วท้องฟ้าจำลองนะครับสมัยเด็กๆจำได้ว่าเวลาเราไปคุณครูจะพาไปท้องฟ้าจำลองเราก็จะแบบเข้าไปในห้องโดมอ่ะเคยไปปะเนี่ยท้องฟ้าจำลอง
อืม เคย
เคย
รู้จัก
ไปครับ
ไป
เปล่า
เคยไปเคยไป
อยู่ที่ไหนรู้จักกันไหมเนี่ย
ครับอยู่ตรงเอกมัยเนี่ยครับ
โอ้
อ๋อเออใกล้ๆกัน
เมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนนะชอบพาไปทัศนศึกษา
ครับ
ผมเนี่ยก็พาแอบหนีอาจารย์ออกมากินขนมขนม
ครับ
อืม
คือเขาเข้าไปข้างในเออไม่ดูหรอก
เออจริงๆสมัยก่อนก็พยายามจะหนีแต่ว่าหลังๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยวิทยาศาสตร์มันน่าสนใจ
ฮะ
แต่วันนี้จะไปเด็กก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
อืมนะครับ
นะแต่ความคิดจินตนาการเราดูนู่นดาวลูกไก่
อ่า
นี่ดาวลูกเป็ด
อืม
อ่า
ไม่มีมีปะไม่มี
ตอนนี้ก็มีดาวลูกไก่กับดาวลูกเป็ด
ดาวลูกไก่มีดาวจระเข้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
มา อ่า
ดาวหมี
ก็มี ดาวหมีใหญ่
ดาวหมีนะ
อืม
ประมาณเนี้ย
จริงๆตอนเนี้ยเขาต้องดูดาวแบบพวกเนี่ยพวกกาแล็กซี่แล้วเพราะว่ายอดมนุษย์เรามีเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ยอดมนุษย์เลยเหรอ
ก็มีทองเงี้ยมาจากกาแล็กซี่ไหน
อ๋อครับผมมาจาก Galaxy S Samsung
อ่ากาแล็กซี่เอสซัมซุง
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยพูดถึงวันเด็กนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยสำหรับวันเด็กก็คือ
คำขวัญวันเด็ก
คำขวัญวันเด็กมีของขวัญมาของขวัญ
อ่า
มีแต่คำขวัญได้ไหมครับ
มีแต่คำขวัญนะ
ครับ
อ่ะความขวัญวันเด็กคืออะไรไหนลองเล่าให้ฟัง
ของขวัญวันเด็กนะครับก็คือ
ครับปีนี้นะปี 58
ปีนี้ 58เนี่ย
ครับ 58 58
ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
โอ้โห ใครเป็นคนให้
ท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านนายก ครับผมท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็มอบความขวัญมา
ครับ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
คือประโยชน์ของคำขวัญนี่แหละ
ครับ
อ่า
เราจริงๆเราต้องการสร้างปลูกฝังความคิดทัศนคติ
อืม ฮะ
ก็คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
เด็กรุ่นใหม่
นำ มา เรียนรู้และเข้าใจ
ครับ
ก็คือ ความขวัญเนี่ยจริงๆเราต้องการให้เด็กนั้นเนี่ยใส่ใจว่า ตอนนี้เรื่องความรู้ต้องสนใจไหม
อืม
ก็ต้องคู่คุณธรรมด้วยนะ
ครับ
อืม
อย่ามัวแต่สนุกอย่างเดียว
อย่ามีแต่ความรู้อย่างเดียวไม่มีคุณธรรม
มันก็ไม่ได้
นะครับค้ำจุนโลก
ครับ
คำจุนโลก
ครับผม
แต่สองท่านรู้ไหมว่า
ครับ
วันเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเกิดในประเทศไทยปีพุทธศักราชอะไร
ขอเดา ครับปี2477
2477
อ่ะอ้ามา
2500
2500อ่ะ
นะครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเกือบ
โอ้โหเฉลยเลยนะ
เฉลยครับ
ครับ
พุทธศักราช2498
ก็ประมาณเฉียดเฉียดเฉียดไป
เฉียด
2498 นะครับ
โอ้โห
ก็สมัยนั้นพี่โป้เกิดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับก็ยังไม่เกิดนะคุณแม่เพิ่งจะเกิดเองตอนนั้นครับผม
ฮะ นานแล้วเห็นไหม
นานแล้วนานแล้ว
จริงๆเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากในส่วนของต่างประเทศนะครับก็คือองค์การสหประชาชาติหรือสวัสดิการเนี่ย
ฮะ อืม
เขามีการจัดตั้งขึ้นมาแล้วประเทศไทยก็รับเข้ามา
ครับ
รับกระแสเข้ามา
อืมครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามก่อนว่า ถ้าใครอยู่ในยุคนั้นผมยังไม่เกิดแล้วกัน
โหยุคนั้นเราไม่ได้เกิด
อืม
เรายังไม่เกิดแต่ว่าจริงๆแล้วเรามาเห็นมกราถูกไหม
เลย ครับ ใช่
เสาร์ที่2 แต่ก่อนหน้านี้จริงๆเขาอยู่เดือนตุลานะ
อืม ครับ
อืม
ตามประวัติเลยก็คือ
ครับ
อืม
การจัดวันเด็กจริงๆจัดเดือนตุลา
อ๋อเหรอ
จัดประมาณวันที่3ของตุลา
ฮะ อ๋อ
ซึ่งก็มีการมาดูว่าเอ้ยมันไม่เหมาะสมนะก็เลยกลับมาย้ายมาในปีพุทธศักราช2508
อืม อ่ะ
เปลี่ยนจากเดือนตุลามาเป็นเดือนมกราที่เราไปอยู่ปัจจุบันอยู่นั่นแหละ
แล้วเป็นเสาร์ที่สองเหรอ
เสาร์ที่ 2
ทำไมต้องเป็นเสาร์ที่สองไม่รู้เลยเนาะ
เพราะว่าเสาร์แรกไม่ได้ไงเพราะเสาร์แรกเป็นวันผู้ใหญ่ไง
ครับ วันผู้ใหญ่ฉลองเฮฮา
เป็นวันปีใหม่
ปีใหม่อ๋อมา
ปีใหม่
เออ
อ๋ออะไรประมาณ
วันนี้ก็เลยเป็นเสาร์
ก็เลย มาเป็นวันเด็กเป็นเสาร์ที่สองนี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
ที่2 เรื่องจริง
เรื่องจริง
<laughs> คาดว่า
คาดว่านะเออผมก็งงๆบางทีก็คิดไม่ทันทำไมต้องเป็นเสาร์ที่เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อมูลนะครับว่าทำไมต้องเป็นเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมสำหรับวันเด็กนะก็พิมพ์ไลน์มาคอมเมนต์มานะครับส่งมาเผื่อไหนที่
ส่งเข้ามาส่งมาในทาง Facebook
Facebook แล้วกันที่ไหนนะครับอ้ำ
อ่า
ก็เข้าไปที่ Facebook ครับแล้วก็ Cat Fight Group ครับผม
มาลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเผื่อจะมีของวันจงวันแจกอะไรด้วย
ลองมาแชร์ความคิดเห็นกัน ครับ
งั้นเรามาลุยต่อดีกว่าเนื่องจากวันเด็กแล้วต่อจากนี้เราก็มาคุยเรื่องของเด็กๆกับสำหรับเราสามคนกันสักนิดนึงดีกว่า
อ่า
เคยเป็นเด็กไหมสองคนเนี้ย
โอ้แน่นอนดิครับพี่
เอาแน่นอนสิครับพี่
อ๋อเคยใช่ไหม
ไม่ใครเกิดมาแล้วแก่เลยนะพี่
ไม่ได้ โตเลย
อ๋อเออพี่ก็เคยเป็น
เออ
แสดงว่าวันเด็กเนี่ยในวัยเด็กเรามาคุยวัยเด็กของพวกเราเดี๋ยวว่า
ครับ
ในวัยเด็กวันนี้ เมื่อก่อนนี้เนี่ย เทคโนโลยีกับตอนเด็กๆเนี่ยที่คิดว่าอะไรที่เป็นสิ่งประทับใจมากที่สุดเลยตอนเด็กที่เกี่ยวกับข้องกับเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์นะ
เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า
อย่างนี้ก่อน
ต้องถามก่อนว่าทั้งสามคนเนี่ย
ครับ
ตอนเด็กเล่นเกมไหม
เล่นครับ
เล่นเกม
อ่าเล่นครับ
เล่นเกมบนคอมพิวเตอร์เกมแรกของพี่คืออะไร
คอมพิวเตอร์เหรอหรือว่าเครื่องคอนโซล
เครื่องคอมพิวเตอร์อะ
เครื่องคอมพิวเตอร์ดีกว่า
เครื่องคอมพิวเตอร์เหรอ
คอนโซลนี่มันโอ้โห ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนเด็กเด็กในรุ่นใหม่ยังไม่รู้จักเอาคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วกัน
เก่าเก่าไปนะ ครับ คอมพิวเตอร์ Counter Strike Half Life
อือหือ
ครับครั้งแรกเหมือนกัน
Counter Strike ทางอ้ามแหละครับ
Prince of Persia ครับ
โอ้ โหเป็นออฟเซีย
Prince of Persia
ที่ยังเป็นแผ่น
ดิส
ดิสแผ่นใหญ่ๆแผ่นแบบ
เป็นแผ่นดิสเหรอ อืม
เท่าไหร่อ่ะ
คอมพิวเตอร์เหรอแผ่น B
เขาเรียก ใช่ที่ต้องเสียบฟอปปี้ครับมันจะมีฟอปปี้
2 2 5.2 นิ้ว
A กับฟอปปี้ B อ่ะ
5.2 นิ้ว
เออ 5.2 นิ้วใช่
5.2 5.2
ถ้าเป็น B นะถ้าเป็น B จะเป็น 5.2 ถ้าเป็น
ใช่ครับ 5.2
A เนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.4 เป็นไง
นี่คนที่เกิดยุคนั้นทัน
1.44 เดี๋ยวตัวเลขจะผิดไป
อ่า
อืม
ของผมเนี่ยก็เหมือนพี่โป้ก็คือเล่น
ครับ ครับ
Half-Life กับ Counter Strike
เออสนุกนะแต่มันก็
อ่า เล่นตอนนั้นเล่นวันแรกจำได้เลย
ครับ
ออกไปอ้วกหน้าร้าน
อ้วกเหมือนกัน ยอมรับเลยปวดหัวเพราะว่าคือเราต้องใช้สายตาอยู่ตลอดเวลา
อ่า เขาบอกว่าเอ้ยอย่าเล่นนานนะมันจะอ้วกตอนแรกก็ไม่เชื่อว่ามันจะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อืม
สักพักมันเร็วมาก
นะครับ
เร็วมากมันเกิดตายปุ๊บเกิดใหม่ตายปุ๊บเกิดใหม่
ครับผมเออมันไวมากแล้วก็มันคือหัวตาเรากับสมองเรามันไปไม่ทันไงตาเราไปแล้วแต่สมองยังไปไม่ทันไงมันก็เลย
อ่า อ่า แต่นี่คือคอมพิวเตอร์นะ
ครับ
ครับ
งั้นกลับมาที่คำถามพี่โป้เมื่อกี้ก่อนย้อนกลับมาก่อนจะมาเป็นคอมพิวเตอร์
ครับ
เรา การ์ตูนหรืออะไรที่แบบประทับใจในเรื่องของไอทีหรือเทคโนโลยีอย่างที่พี่โป้ว่า
อ่าการ์ตูนเหรอถ้าเป็นในเรื่องของไอทีใช่ไหม
ไม่การ์ตูนหรืออะไรประทับใจที่พี่บอก
อะไรประทับใจแล้วกันอะ
อืม
ตอนเด็กๆแล้วกันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตอนนั้นจำได้เลยครับผมย้อนกลับไปปวช
ปวช
ปวชนะเคยเรียนเหมือนกันปวชสร้างเสริมประสบการณ์ชีพเนี่ย
อ่า อืม
ครั้งแรกที่ได้จับคอมพิวเตอร์
สร้างประสบการณ์ชีวิตครับ
มีความประทับใจที่สุดคือสามารถที่จะต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดต่อจอด้านหลังได้ เป็นไง
อืม
แล้วเครื่องมัน
อืม
ทำงานได้ตอนนั้นใช้ระบบบริการอะไรอยู่
ทำงาน คือเราเอาเมาส์เนี่ย โหยระบบปฏิบัติการ Windows 3.1 มั้ง
อืม
ยังเป็นตัวเป็น DOS อยู่เลยเวลาใช้งานเนี่ยต้องใส่แผ่นเข้าไป
ใส่แผ่นเข้าไป
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือเพื่อนๆยังสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมหน้าจอไม่ติดเมาส์ขยับไม่ได้ไม่รู้มีเมาส์ด้วยเปล่าตอนนั้นน่ะยังไม่มีแต่ผมเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็เอาสายต่อเข้าไปได้เลยอะ
อืมอ่า อ่า อืม
รู้สึกประทับใจมากเลย
ครับ
คอมพิวเตอร์ในตอนนั้นใช้งานครั้งแรกแล้วประทับใจ
ใช่ใช้งานครั้งแรก
แล้วคุณอ้ำล่ะครับน้องอ้ำสุดหล่อของเรา
ก็ตั้งแต่มหนึ่งครับมหนึ่งเขามีสอนที่โรงเรียนตรีวิทย์สอง
อืม
ก็เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ Word ราชวิถี Data ไอ้พวกที่มันเป็นอะไร Database อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อืม
เออก็ต้องใช้แผ่นบูตตอนนั้นยังไม่มี Windows
อืม
ก็ใช้คำสั่งในส่วนของ command พวกอะไรเงี้ยก็เลยใช้เป็น
อืมก็เลยเป็นสิ่งที่ประทับใจ
ตอนนั้นยังไม่มีเมาส์อยู่ใช่
เนี่ยฮะ
ครับ
ปริ้นออกมาปริ้น Word ออกมายังต้องเป็น dot matrix
อืม
อ๋ออือหือ
ตัวส่วนของผมนะ
ครับ
เคยจำยุคของอะไรนะเหมือนก็เป็นในส่วนของจุฬา
Word จุฬา
จำได้ครับเวิร์ดจุฬา
หมวดจุฬาเคยเรียนกันไหม
ครับ
เคยเลยครับ
เออ
Word
ผม
เออ
จุฬามาทีหลังเริ่ม
เรียนเลย
เออ
ขึ้นมา
ผมเคยเรียนจุดหมวดจุฬาแต่ถ้าตัวผมเองเนี่ยผมมาสายในส่วนของช่างนิดนึง
ครับ
อืม
ผมชอบตอนที่ผมงัดเครื่องคอมพิวเตอร์
อืม โอ้โห
สมัยผมประกอบเครื่อง
แกะเครื่องแรก
ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
มือสั่นเลยเพราะ
ครับ
CPU เนี่ยมันเป็นบล็อกถูกไหม
เออ
มันเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นกล่องเลยซ้ำมันเป็นแผงอยู่เป็นถาดรองไว้
ฮะ
หยิบขึ้นมาเนี่ยเข็มแต่ละขาเนี่ยกว่าจะใส่เข้าไป ต้องใส่ตรงเลยนะ
อืม ครับ
อืม
ทาซิลิโคนทาอะไรพวกนี้กว่าจะประกอบเครื่องนึงเคสบาดมือไปหลายรอบ
อืม
อืม
แล้วที่สำคัญ ต้องประกอบให้ทันลูกค้าด้วย
อืม
อืม
ลูกค้าสั่งขอต้องการ2 ชั่วโมงนะครับน้องโอ้โหกว่าจะงัดกว่าจะใส่
อะไรนี่ตอนเด็กมีลูกค้าเหรอ
ผมมี
ทำงานตั้งแต่เด็ก
ทำงานตั้งแต่เด็ก
โอ้โหเป็นคนดี
ก็
อืม
มากเลย
มีการเรียนไปด้วยแล้วทำงานไปด้วย
ฮะ
ฮะ
พอไปทำงานก็คือไปฝึกด้วยไง
ครับ
ก็ชอบลง Windows เนี่ย98เนี่ยตอนนั้นติดตั้ง
อือหือ
Windows 98 สมัยนั้นโอ้โหฝึกตัวเองลงวันละ10 กว่ารอบ
อือหือตอนนั้นยังไม่มีการทำแบบโคลนทำ image อะไรใช่ไหม
อืม อ่า ก็ไม่มีก็คือต้องใส่ command เนี่ย command prompt อะไรเงี้ย
เออเออใช่ใช่แล้วสั่งพิมพ์
ก็
setup
ใช่ก็แบบ
เป็นพระโอ้โหตอนนั้น
Setup รอไป <laughs> run นาน
นะครับจริงๆก็คือตอนนี้เป็นช่วงจังหวะเด็กๆรุ่นใหม่จะไม่เคยเจอแบบนี้แล้วล่ะเพราะว่ารุ่นใหม่เปิดปุ๊บใส่แผ่นปุ๊บ
อืม ครับ
install ปั๊บเลยจบเลยบางคนก็ติดตั้งมาจาก
อืมใช่
โรงงาน
auto run ใช่
ใช่
คือผมว่าไอเดียแต่ละคนเนี่ยจะเห็นว่าเด็กแต่ละคนจะมีความชอบต่างกัน
ครับ
เหมือนเราอย่างเงี้ยพี่โป้อาจจะชอบตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เฮ้ยติดตั้ง
ติดตั้งเลยเสียบเมาส์ยังไงตรงนี้เป็นพอร์ต
อ่า
PS2
อ่า
อะไรประมาณเนี้ย
น้องอ้ำเนี่ยจะไปชอบซอฟต์แวร์เห็นไหม
เออใช่
ผมเนี่ยชอบฮาร์ดแวร์ผมก็ชอบกลับกลายขึ้นมาโตขึ้นมาก็คือผมก็ได้แต่ฮาร์ดแวร์ไปเล่นเป็นหลัก
ครับ
อืม
อืม
ผมจะมีเรื่องของฮาร์ดแวร์สนุกๆมาเล่น
อืม
ฮะ
ก็มีความคิดต่างแตกต่างกันไป
ใช่ใช่ใช่
นี่คือวัยเด็กของเรา3 คน
นั่นวัยเด็กใช่ครับโอ้
ตอนนี้วัยแก่แล้วครับพี่
วัยแก่ละก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะมีวัยเด็กนะครับก็มาแชร์กันเนาะมาแลกเปลี่ยนกันก็มาใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในสมัยเด็กๆและเป็นความประทับใจก็แชร์ข้อมูลมาให้เรานะครับผม
อืม อืม อ่า นะครับ อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนก็คงเล่นเมื่อกี้เราคุยเรื่องเกม
ครับ
เมื่อก่อนเปิดร้านเกมนะพี่นะ
จริงป่ะ
ผมเนี่ย
เออจำได้เห็นเล่าให้ฟัง
โอ้
ครับที่หลอกเงินเด็กเนี่ย
เด็กนี้ ใช่ชอบมากเลยขายกับโค้กกระป๋อง15
โอ้โหเดี๋ยวนี้
บาทโอ้โหมันมากเลย
เปิดตั้งแต่ตี 5ยันตี 5อีกวันหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่
นะครับ
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลย
สรุป 24 ชั่วโมง
ครับเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลยเนี่ยอ่ะ
ช่วงแรกเขาไม่จับไง
เขาไม่จับ
เขาไม่จับใช่ไหม
ตอนหลังจับแล้วฮะ
เออคนมาเล่นเยอะไหมตอนนั้น
เออ โห ล้นนะพี่เด็กมายืนรอนี่หนึ่งในนั้นนะน้องอ้ำผมเนี่ย
ล้นเลยใช่ไหมครับ อ้าวมันก็เคยไปเล่นร้านของก๊อฟเหรอเล่น
ตี 2ออกมาจากบ้าน
โอ้โห
แอบพ่อออกมา
ไม่ได้ขนาดนั้นตอนนั้นยังไม่ได้กลับเลยมั้ง
ครับ ชอบเหรอชอบเหรอชอบเล่นไหม
ครับก็มันเป็นเกมนะเด็กก็ชอบเล่นอ่ะแล้วก็
เด็กก็ชอบเล่นอืม
ได้เจอเพื่อนแล้วก็
อืม
ครับ
สนุก
อืมก็โอเคนะใช้ได้สมัยนั้นก็สนุกกันไปนะครับพอพูดถึงเด็กๆแล้วพูดถึงเรื่องของความประทับใจทีนี้เราก็เลย
อืม ครับ อืม
มาคุยกันเรื่องของ IT นะครับ
อ่าฮะ
ว่าวันนี้เนี่ยเอ้ยถ้าพูดถึงเด็กแล้วหรือไม่ก็พวกเทคโนโลยี
เทคโนโลยีรุ่นใหม่
ฮะ
เราควรจะมีอะไรแนะนำนำเสนอให้กับเด็กๆบ้างไหม
อ๋อ
เอาของพี่เลยดีกว่าพี่ไปอ่านบทความมาชิ้นหนึ่งเฮ้ยเรามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกสำหรับเด็ก
อ๋ออุปกรณ์เกี่ยวกับไอทีสำหรับเด็กก่อนดีกว่า
นะอุปกรณ์
ครับ
อุปกรณ์สำหรับเด็กวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำตัวหนึ่งนะเผื่อให้อ้ำกับก๊อฟเนี่ยเผื่อมีลูกมีหลานเอาไปใช้
อะไรครับ อ่าฮะ
อืม
ก็คือ Wi-Fi Baby Camera จาก D-Link
อ่า เป็นยังไงครับพี่
เป็นยังไงคือสมมติว่าเราเด็กเด็กเด็กอ่อนๆนะที่จะอยู่ในเตียงใช่ไหม
อืม
ในเตียงอ่ะแล้วบางทีเตียงไม้เตียงอะไรอย่างเงี้ยที่สูงๆบางทีเขาก็อยู่ในนั้นอ่ะแต่บางคนเด็กบางคนปีนไง
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่พวกพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ต้อง
มี
บางทีต้องไปทำความสะอาดบ้าน
อืม
อืม
ไปนู่นไปนี่เขาก็ต้องติดกล้องไว้
อืม
อืม
ติดกล้องไว้ตัวนี้ของทาง
อืม
D-Link เขาเป็น Wi-Fi ด้วย
อืม
ติดกล้องไว้ตามไอ้จุดต่างๆเนี่ย
อ่า
เอาไว้ ดูเด็กความเคลื่อนไหวของเด็กโดยเฉพาะเลย
เคยเกิดเหตุการณ์หลายท่านนะครับถ้าก็อ่านข่าวในหนังสือพิมพ์หลายหน้าคือที่มีเด็กเนี่ยถูกหมอนกดทับแล้วเสียชีวิตก็มีนะ
ครับ มีจริงๆจริงๆ
จริงนะแล้วก็เด็กเนี่ยคือเขาไม่รู้ไง
อืม
บางทีเอาคือคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อเตียงเด็กมาปุ๊บเอาหัวลอดเข้าไป
ฮะ
อืม
ออกไม่ได้อีก
ติดเออ
แปลกแปลก
เออนี่อันนี้ตอบโจทย์เลยนะ
ครับ
ฮะ
คือตัวอย่างเงี้ยก็จะมีทั้ง sound แล้วก็
อืม
คือ detect เสียงด้วย
อืม อืม
นะสมมติเด็กร้องเราจะได้ อ่ะจินตนาการว่าเตียงอยู่บนชั้น2แต่
อ่า
อืม
พ่อแม่จะต้องล้างจานทำความสะอาดอยู่บ้านอยู่ชั้นล่าง
ครับ
เสียงเขาไม่ดังไงดังไม่พอ
เสียงก็ไม่ดังยังไม่พออย่างเมื่อกี้หมอนกดทับก็เหมือนกัน
เราไม่รู้ว่าเขาร้องหรือเปล่า อืม
detect ทั้งเสียง detect ทั้ง motion ความเคลื่อนไหวนะไอตัวนี้ก็จะเหมือนกับว่า
อืม
จะได้จับว่าเด็กร้องไหมถ้าเด็กร้องมันก็จะส่งเสียงไป
อืม
alert ไปเตือนเลยนะครับ
คือทุกทีอาจจะต้องจ้างแม่บ้าน
จ้างแม่บ้านครับ
อ่าคราวนี้เราก็ไม่ต้องแล้วเพราะว่าบางทีเราจ้างแม่บ้านเราก็กังวลถูกไหม
อือฮึ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ว่าเขาจะดูแลยังไงดีแลดูแล
เดี๋ยวของหายเดี๋ยวอะไรต่าง
ก็นี้อาจจะดูได้ทั้งเด็กด้วยแล้วก็ดูแม่บ้านได้ด้วย
ครับ
อันนี้ก็ตอบโจทย์เลยตอบน่าสนใจน่าสนใจ
ๆครับ อืม
น่าจะราคาพอสูงพอสมควรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่แพงหรอกครับก็มีทั้งแล้วก็ติดตั้งแอปลงไปไง
อืม
พอติดตั้งแอปสมมติว่าติดตั้งในสมาร์ทโฟนบ้างอะแท็บเล็ตบ้างล่ะ
อืม อืม
อืม
เกิดเห็นมีความเคลื่อนไหวผิดปกติผ่านแล้วเพราะเราใช้แท็บเล็ตอยู่แล้วทุกวัน
ใช่
เราก็เปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาของเขาก็ขึ้นไปดูซิว่า
อืม เปิดเลย
ลูกเราหลานเราเป็นยังไงอ่ะลงอยู่ว่าเนี่ยลงอยู่นะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อาจจะใจเดี๋ยวต้องไปหาแล้วต้องไปหาแล้ว
โอเค ต้องไปหานะครับตัวนี้ก็จะดีมากเพราะว่าทาง
อืม
D-Link เขาก็เพิ่งออกแบบมาให้ตัวนี้ผมก็เลยมาแนะนำไงสำหรับวันเด็ก
อื
นะเอาไปประยุกต์ใช้อื่นก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเด็กแต่ว่ารูปทรงมันน่ารักไง
ม ครับ อ่าน่าสนใจนะ
ตัว Wi-Fi Baby Camera อะไรเนี่ยนะครับเป็นไงต่อไปของคนอื่นบ้างมีนำเสนอบ้างไหม
อืม ถ้าในตัวของผมเนี่ยถ้าเกิดเกี่ยวกับเด็กเนี่ยผมคิดถึงไลน์นะ
ไลน์เหรอ
<laughs> ไลน์ขายส่งสติกเกอร์ให้เด็ก
ได้ได้
<laughs> แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นอุปกรณ์ผมไปคิดถึงนาฬิกาจาก LG
ครับ
อืม
ชื่อว่า คิสอะไรนะคิสซอน
คิซอนคิซอนตัวนี้เห็นอยู่
เรียกอ่านยากนิดนึง
อ่านยาก
คิสซอนนะครับ
คิซอนครับบางคนก็
คือคิดจะซ่อนนาฬิกา
คิดจะซ่อน
นะครับ
มันเป็นยังไงอะครับก๊อฟ
ก็คือเป็นสมาร์ทวอทนั่นแหละ เป็นสมาร์ทวอทที่เราพูดถึงกันแต่ว่าเป็นสมาร์ทวอทที่มีในส่วนของระบบบริการ
อ๋อ เหรอ
Android เข้าไปด้วย
คือในกาไอคิซอนตัวนี้มี Android อยู่
ใช่ ปัญหาคือวันนี้เราจะเห็นว่าเด็กรุ่นเราต้องไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยปัญหาก็คือเด็กหาย
โอ้ใช่
จำได้ไหม
โอ้ประจำเลย
มีการขโมยเด็กอะไร
ครับ
แล้วก็เด็กหายบ้างเด็กหลงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยบางทีเดินในห้างเด็กหลงผมยังเคยคิดอยู่ในใจเฮ้ยเดินในห้างทำไมคุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้เด็กหลงได้
อืม เออบางทีหลุดมือไงเด็กก็อยากจะดูการ์ตูนพ่อแม่ก็อยากจะดูอุปกรณ์นู่นนี่
คุณแม่เนี่ยชอบเลยเจอของเซลล์ปุ๊บวิ่งเข้าใส่เลย
ช้อปปิ้ง
อืม
ลืมเลย
เด็กก็เบื่อไง
ลืมลูก
ครับ
อืม
จับดูไว้นะห้ามออกไปไหนเด็กก็ไปเรื่อยเลย
อืม
เป็นความผิดของคุณแม่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็สมควร
ก็ต้องโฟกัสยังไงเพราะเขาอยู่ด้วยกันบ่อยๆ
ต้องโกโฟกัสนะครับ นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คืออันนี้ไปตอบโจทย์แล้ว
อ้าวเหรอ
นาฬิกาตัวนี้ก็คือเป็นนาฬิกาที่เป็นเหมือนสมาร์ทวอทซึ่งข้อดีก็คือสามารถติดตามได้ด้วยเป็นเหมือนระบบ
อืม
GPS ในตัว
อ๋อมี GPS ในตัวนี่เหรอครับ
ใช่ครับสองก็คือระบบปุ่มกดเนี่ยง่าย
ง่ายยังไงบ้างอ่ะ
วิธีการก็คือเขาจะมีปุ่มกดโทรอย่างเดียวโทรเนี่ยเราเซตกันเลยว่ากดปุ๊บจะโทรไปที่เบอร์ของคุณแม่
อ๋อเหรอ ของคุณแม่อย่างเดียว
แล้วเมื่อกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเบอร์สายสำคัญและตั้งเวลาได้ด้วย
ครับ
สมมติว่ากดโทรไปเบอร์แรกเนี่ยเป็นคุณแม่ก่อนจะกลับโรงเรียนกดอีกครั้งนึงเป็นเบอร์ของคุณพ่อก็ได้
นะ โอ้ได้ด้วยเหรอ
ใช้ตั้งหมายเลข number ได้สักประมาณ15 หมายเลข
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานเหมือนกันพอสมควร
กี่วันนะฮะ
เอาจริงๆต้องบอกว่าประมาณ1วัน
อ๋อเป็นหนึ่งวัน
ประมาณ 3-6 ชั่วโมง
อ๋อ
ก็วันครึ่ง
วันครึ่งก็โอเคนะ
นะครับก็โอเคนะแล้วก็สีสันสวยสดใสก็คือมีทั้งลายเป็นลายแบบสีชมพูนะครับสี
เออให้เหมาะกับเด็กหน่อยนะ
นะครับคือปุ่มไม่ต้องเยอะไง
ครับ
ฟังก์ชันกดง่ายๆ
อืม
แล้วก็เวลาถ้าเกิด เวลาเขาโทรเข้าด้วยไง
โทรเข้าด้วยเหรอ
ก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถโทรเข้าเบอร์นี้ได้ด้วยนะใช้ซอฟต์แวร์โทรเข้ามาเพื่อคุยกับเด็ก
ครับ อืม
อืม
สมมติว่าเด็กไม่รับมันจะ
เด็กไม่รับทำไง
alert เลย
ว่า
ว่าตรง GPS เขาอยู่ไหน
อ๋อ
อืม
อุ้ยมันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นี่ครับน่าสนใจนะครับ
ยี่ห้ออะไรนะ LG Kidson เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อขอ search ดูหน่อยนะอืม
จริงๆถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ฮะ
ไปดูได้ที่เว็บไซต์ Windows IT Pro
เว็บไซต์ของผมเองอ่ะแหละ windowsitpro.in.th นะครับก็ search เข้าไป
ครับ นะครับ
LG Kidson ก็มีลงภาพอยู่มีอะไรอยู่
ใช่ สวย
สวยด้วย
มีสไตล์
มีสไตล์นะครับ
จริงๆเราน่าจะนำมาขายบ้างนะ
<laughs> ดีครับ
นะจริงๆอุปกรณ์พวกนี้นะผมว่า LG เปิดตัวแต่ว่าน่าจะเอามาขายเลยนะ
อ่า
ขายใครรู้ไหม
ขายใครครับ
โรงเรียนเลยครับ
เออน่าจะเหมาะนะ
โรงเรียนอนุบาลนะไปเปิดบูธนะ
ครับ
พ่อแม่ซื้อแน่นอน
ขายเข้ากระทรวงไปเลยดีกว่ากระทรวงศึกษา
เออให้กระทรวงแจก
ให้เขาแจกไปเลย
จริงๆ
เออ
จริงๆน่าจะทำนะเพราะว่ามันปัญหาเรื่องเด็กหายเยอะ
นะครับ อ่า เด็กหายอันตรายบางที
ใช่
แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการห่วงใย
ไปเจอ
ครับ
ตั้งแต่เด็ก
ครับผม
เพราะเดี๋ยวนี้ขับรถผ่านบิลบอร์ดใหญ่ๆที่เป็นแบบนะอิเล็กทรอนิกส์ก็มีขึ้นป้ายเด็กหายรายวัน
อือฮึ ครับ
แบบนะ
ใน Facebook ยังมีนะ
น่าสงสารใช่ครับ
แบบว่าเด็กหายนะโดน
เด็กหาย
คือพวกเนี้ยจริงๆเนี่ย
ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันนะ
โจรเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอกพอจะอุ้มเด็กไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
กดตรงนี้กดปุ๊บมีเสียงเข้าไงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับในการเตือนเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเตือนแค่
เออ ครับ
GPS นะ
อืม
มันจะเปิดเสียงและบันทึกเสียงรอบข้างด้วยนะสมมติว่าเด็กหายไปปุ๊บใช่ไหมมันจะมี alert เตือนปุ๊บก็คือโทรศัพท์จะต่อเอง
ครับ อืม
ครับ
โอ้โห
ต่อเองเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะบอกถึงพิกัดที่เด็กอยู่
ครับ
สองเขาจะบอกถึงว่าเสียงรอบข้างเนี่ยเป็นใครยังไงบ้าง
อืม
อืมอ่ะ
อืม
ดีเลย
ก็ชื่อ LG Kison น่าสนใจมากเลย
อืม คิดซ่อน
คิดซ่อน
คิดสั้น
คิดจะซ่อนก็ไม่ได้หรอก
ครับ
<laughs> เจอเลยอย่าซ่อนนะเจอเลย
อ่า อย่าซ่อนนะอย่ามาซ่อนฉัน
ของอ้ำเหรอครับมีอะไร
ก็ วันก่อนไป
เด็ดดวงไหม
ดูร้านหนังสือแต่ประหลาดนะครับว่ารุ่นเราเนี่ยหนังสือเนี่ยก็จะเป็นกระดาษอ่านทั่วไปเป็นสี
ครับ โอ้ ครับ
เดี๋ยวนี้
เป็นยังไงฮะ
เป็นหนังสือไฮเทค
โอ้โห
เปิดมามีเสียงเล่านิทาน
คือเปิดมาสมมุติว่าอยากจะฟังนิทานอีสปเก่าไปไหมเนี่ย
อ่ะเปิดมา
<laughs> นิทานอีสป
อีศพโอ้โห
<laughs> ก็คือมันเป็นเรื่องของเขาอย่างอ่ะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มีรูป
เออ เอออาจจะพวก
อ่
พร้อมคำ
คายักษ์
าฟอร์
บรรยายเป็น
เส้นก็ได้นะพี่โป้นี่
ครับ
แบบโอ้โหเมื่อก่อนเราจะฟังต้องมาเปิดเทป
อืม ครับ
ฟังใช่ไหมเดี๋ยวนี้เปิดหนังสือไปพร้อมเสียง
เออ อ๋อเหรอ
ก็
เหมาะมากกับ
ใช่เหมาะมาก
เหมาะมากเหมาะมาก
คุณพ่อเนี่ยต้องเล่านิทานก่อนนอนทุกคืนถูกไหม
อืม
โอ้ไม่ถ้าสมมุติเป็นคุณพ่อครับ
เราถ้าเกิดว่าแบบนะเนี่ยเดี๋ยวนี้เสียงหูทำให้เด็กตื่
อ๋อ
นตัวแบบ
อ่า
ฉันเจอถั่ว
ฟังแล้วชอบ
อ่า
ถั่วนี้ทำไมมันวิเศษจริงๆเลยเปิดหนังสือมาฮะ
อ่า อ่า
อ่า
ใช่ครับ
ก็
ปกติเนี่ยถ้าผู้ใหญ่นะก็จะต้องเล่า
ต้องมาเล่าโอ้โหตอนเนี้ย
เราต้องมาเล่า
ถ้าเล่าเสียงธรรมดาแบบมันก็จะไม่
อะไรเงี้ย
ก็ไม่น่าสนใจใช่
ได้อารมณ์อีกเออครับ
ก็ต้องบอกแจ็คคุยกับ
แจ็ค
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงอ้าวแจ็คโรสทำไมเนี่ยไททานิก
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ คนละเนี้ยคนละเรื่อง
ก็หมายความว่าหนังสือตัวนี้ก็อ่านทำให้เด็กสนุกขึ้น
ใช่ครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
แล้วจริงๆน่าจะเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วย
เออจริงครับ
จริงๆก็เป็นของหลายสำนักนะเข้าไปเลือกดูได้ตามที่คุณพ่อคุณแม่ชอบว่าอยากจะได้เรื่องอะไรเพราะเดี๋ยวนี้ค่อน
ครับ อืม
อืม
ข้างล้ำเพราะว่า ตอนเนี้ยเขาไม่ได้สนับสนุนให้เด็กเล่นแท็บเล็ตเพราะว่าการเล่นแท็บเล็ตเนี่ยจะทำให้สมาธิสั้น
อ๋อ ทำไมอะครับ แสบตาด้วย
ใช่ทำให้น้องสายตาเสียด้วย
คือ หนึ่งแสบตาสอง
ครับ
สอง
เล่นแพ้แล้วไงหงุดหงิด
หงุดหงิดหงุดหงิด
อ่า
เล่นเกมโยนทิ้งบ้าง
ครับ ทำให้เกิด
ไม่งั้นก็
ตรงนั้นน่ะเสียใจแน่ๆโยนทิ้งเลยนะ
อารมณ์ใช่หลายอย่าง เขาถึงบอก
ผมเคยเห็น เด็กหลายคนนะเวลาเล่นหงุดหงิดร้องไห้โวยวายโยนทิ้งเลย
ฮะ
อืม
อืม
แต่เป็นเด็กโตแล้วนะยังจะโยนอีกเหรอ
โยนครับพี่
เออที่
หงุดหงิด
หงุดหงิด
คุณนี่
อ้ำเนี่ยโยนหลายรอบแล้ว
เหรอ
เด็กอ้ำเด็กชายอ้ำเนี่ย
โอ้โหเด็กชายอ้ำปหนึ่งก็ได้ฟรีมานี่ไม่เห็นมีอะไรเลยปหนึ่งปหนึ่งที่เขาแจกฟรีมา
อืม ปหนึ่งถ้านั่นเป็นการสื่อการเรียนการสอนครับ
อ๋อ ไม่จำไม่ได้แล้วจำได้ว่า เขาแจกแท็บเล็ตมา
แต่มันเป็นโรงเรียนที่อยู่ในกระทรวงด้วยนะ
ครับ
ฮะ
แต่ว่าตอนนั้นก็ข่าวก็เงียบไปสักพักนะเพราะว่ามันมีเกิดเหตุการณ์ที่การใช้งานแล้วมันไม่
เงียบไปนะ
ไม่ตอบโจทย์
ค่อยไม่ตอบโจทย์คือไม่ success
ใช่
อ๋อโอเค
เขาก็มีการเปลี่ยนกัน
ครับ
อ๋อครับ
อีกอันนึงที่ผมน่าสนใจก็คือผมเห็นในรายการทีวีหลายๆรายการที่เป็นรายการเคเบิล
อืม
ก็คือเอาปากกาที่แบบรูดแล้วก็เป็นเสียงภาษาอังกฤษ
ปากกา
อ่า
เคยเจอไหม
เป็นยังไงเขียนสมมติเขาเขียน
เป็นตัวอักษรเนี่ยเหมือนที่บอกว่าเป็นนิ
A ไม่ออกเสียง
หนังสือนิทาน
อืม
อ๋อเป็นสแกนเลยสแกนใช่ไหม
สแกนเลยอ่านปุ๊บเสียงเป็นคนนี้นิทานคนนี้อ่านเป็นชื่อนี้
ครับอ่านอย่างสแกนคำว่า new product มันจะพอเราปากกาปุ๊บมันจะขึ้นมา new product
New Product เลยอ่านเลย
อืม พี่โป้หล่ออย่างนี้ได้ไหม
พี่โป้หล่อ
ภาษาไทยได้ไหม
ภาษาไทยก็ได้แต่ว่าอาจจะแบบพี่โป้หล่อจริงเหรอ
เออมีคำถามเงี้ยนะ อันนี้ตัวนี้ยี่ห้ออะไรนะไอ้มีขายทุกแบรนด์หรือเปล่า
ก็จริงๆอยู่ในตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปอะครับ
ครับผม
ก็มีทั้ง C1 มีทั้งนั้นแหละจริงๆพวก
ฮะ
อ๋อในอินแล้วพวกนี้
นี้ก็จะเป็นหนังสือที่
พวกนี้เป็นหนังสือสำหรับเด็กอยู่แล้ว
เด็กสำหรับเด็กอ่า
ครับก็ราคาจะสูงนิดนึงแต่มันก็ใช่เป็นเทคโนโลยีแต่มันก็คุ้มค่า
อืมมัน เพราะมันเป็นเทคโนโลยีเข้ามาด้วย ครับ
ครับผมว่าก็ดีกว่าโยนแท็บเล็ตให้น้องๆ
อืม
อืม
อย่างน้อยก็มีนิทานมีรูปแล้วก็ให้นะ
ไม่ได้โยนก็ได้ไหมยื่นแท็บเล็ตให้น้อง
เออ
ยื่นแท็บเล็ตแล้วเด็กๆสมัยนี้ไม่เอาด้วยนะ
ๆอืม
อืม
สเปคต่ำยังพ่ออะไรอย่างเงี้ย
กดไม่
<laughs>
ไม่เอา
แรงอ่ะเออ
เออกดไม่แรงกดแล้วปุ่มไม่สวยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นหนังสือที่น่าสนใจนะ
อีกอันหนึ่งเราคุยเรื่องไอทีของเล่นแล้ว
มีอีกเหรอ ครับผม
เรามาคุยไหนๆก็กำลังเที่ยงเที่ยงอย่างเงี้ย
อ่ะเที่ยงเที่ยงนี้ครับ
อ่า เดี๋ยวฟังเราเสร็จเนี่ยหรือกำลังขับรถอยู่เนี่ย
ครับ
จะพาลูกไปเที่ยวไหน
เออไปเที่ยวไหนดี
สมัยเด็กเนี่ยพี่ไปเที่ยวไหน
ก็จะบอกอย่างที่บอกไง ไอทีหน่อยไหมล่ะ
แล้วแต่พี่เลย
อ่า
สมัยเด็กของพี่เนี่ยพี่จะไปเที่ยวไหนหรือพี่จะพาเด็กไปเที่ยวไหน
สมัยเด็กเนี่ยผมชีวิตวัยเด็กผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเพราะว่าผมค่อนข้างทำงานบ้านผมค่อนข้างยากจน
เหรอ ทำงาน โอ้โหยากจน
ก็เลยทำงาน
เขาเรียกว่าอย่าพูดคำว่ายากจนมันไม่ดีเขาเรียกว่าฐานะพอมีแต่ยังไม่พอใช้
ยากจน เออฐานะโอ้โหรอฐานะพอมีแต่ไม่ค่อยพอใช้ชีวิตวัยเด็กผมก็เลยอยู่ที่ทำงานซะส่วนใหญ่
นี่ให้หล่อว่าหล่อเออ เออ อ๋อแล้วถ้าเกิดอยากไปเที่ยวล่ะถ้าเกิดจะแนะนำไปเที่ยว
นะครับ ถ้าผมไปเที่ยวผมก็คงต้องไปเที่ยวอยากไปเที่ยวนี่มากเลยครับ
ตอนเด็กอยากไปเที่ยวไหน ญี่ปุ่นไม่ได้นะ
แบบโหญี่ปุ่นเลยเหรอ <laughs> ตอนนั้นคงไม่ได้คิดว่าอยากจะไปญี่ปุ่นแต่ใจจริงอ่ะอยากจะไปที่ห้าง
อ๋อ
อ๋อห้างสรรพสินค้า
สรรพสินค้าพวกเนี้ย
ครับ
ห้างสมัยสินค้าสมัยเด็กๆเลยอ่ะเราคุยห้างที่พี่คิดว่าสมัยเด็กแต่พี่อยากไปแล้วเจ๋งที่สุด
ครับ เอาที่ไปเลยดีกว่า
อ่า
ห้างที่เจ๋งที่สุดนะก็คือห้างเมอรี่คิง
เมอร์รี่คิง
โหรู้จักไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ทันนะ
ไม่ทันโอ้ถามจริงๆ
ไม่ทันจริง เออไม่
เออเมอรี่คิง
ดูหน้าตาต้องทำไมต้องบอกไม่ทันดิ
เอาผมว่าคุณผู้ฟังรุ่นผมต้องมีไปเมอรี่คิงบางคนแล้วไปไหนไทยแดนมารู้ป่ะรู้จักป่ะ
อืม
ไม่รู้จัก
ไม่ไป เอาอย่างนี้เนี่ยเมอร์รี่คิงมีจุดเด่นอะไรเราคุยดิ
ไม่รู้จักไทยแดนมารูเหรอ เมอรี่คิงมีทุกสิ่งให้เลือกสรร
อืม
ผมไปเพราะมีทุกอย่าง
อืม
แต่ไม่ได้สักอย่าง
ข้างบนนี่เขามีถ้าเป็นชั้น5ผมจำได้จะเป็นลานกีฬา
อืม อืม
มีตีปิงปองบ้างมีชุดบาสมีอะไรบ้าง
พี่ก็เล่นอย่างนั้นน่ะ
เอาไปเล่น
อ๋อ
ชั้น2ไอ้ชั้นเมื่อกี้ชั้น5ชั้น4ก็เป็นพวกเสื้อผ้าการแต่งกายของเด็ก
อ่า
แล้วก็อุปกรณ์กีฬาคือมีครบหมดอ่ะ
ท่าน ผู้ฟังกำลังพูดบอกลูกลูกรู้จักไหมเมอร์รี่คิง
เมอรี่คิง
ลูกต้องเข้าไป Google เลย search ตึ๊ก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 
โอ้โห
อะไรคือบริคิง
เมอรี่คิงเอ้ามีทุกสิ่งให้เลือกสรรครับสมัยก่อน
อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่เลือกสรรอ้าวเมื่อก่อนสโลแกนจริงๆนะ
จริงๆจริงๆอ่า
ทีวีสมัยก่อนสนุกมาก ทีวีสมัยนี้ก็ยิ่งสนุกกว่าคือถูกถูกถูก
นี่สนุกกว่า อ่ะแล้วของก๊อฟอ่ะ
อ่ะ ของผมเฮ้ยน้องอ้ำก่อนดีกว่าไอ้น้องอ้ำก่อน
น้องอ้ามตอนเด็กอยากไปไหนอ่ะ
ผมต้องเก็บไว้ก่อน
ถ้าวันเด็กถ้าวันเด็กผมจำได้ที่ประทับใจสุดไป
หรือไปมาแล้วไป
ดูเครื่องบินรบที่ฐานทัพอากาศ
โอ้โห
อือหือ
เป็นไงมั่ง
นี่อยากเป็นนักบินเนี่ย
เออเพราะอยากเป็นนักบินใช่
อยากเป็นนักบินอยู่แล้วนี่ครับ
เออ
พ่อก็เลยพาไป
เออ
แต่ถ้าเกี่ยวกับห้างน่าจะเป็นพาต้า
พาต้าเอ้ยยังมีนะทุกวันนี้ยังมี
คิงคองป่ะ
คิงคองใช่ครับ
คิงคอง
เอ้ยมีข่าวดราม่าในเมื่อปีที่ผ่านมาเรื่องคิงคอง
เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วครับ
เออ
เขาไม่มีละตอนนี้ข้างบนพาต้าผมไปล่าสุดเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว
ครับ ครับ
เป็นสำนักงานจัดหางานหมดแล้ว
อ้าว
นะ
อืม
โอ้โหเสียดายนะเพราะผมก็ไม่ได้กลับไป
ครับผม ก็ของทางนี้ฮะสำนักงานประกันสังคมเขาไปเช่าบริเวณ
โอ้โห
หมดแล้ว
อืม
ตอนเด็กไปพาต้าไปดูคิงคอง
คิงคองใช่
เคยให้อะไรมันกินไหม
ไม่น่าจะให้ได้นะเพราะว่าเขาไม่ให้ใช่
เขาไม่ให้กินมั้ง
คือตอนเด็กงงมากเลย
ครับ
เวลาไปดู สัตว์ในห้าง
อ่า
อืม
ให้อะไรก็ไม่ได้อ่ะคือเขาไม่ยอมให้แล้วจะให้มาดูทำไมวะ
ใช่ให้อะไรเขาไม่ได้เขาไม่ให้
เออ
คิดในใจนะคิดในใจ
เออเขาอาจจะแบบว่าให้มาดูทำไมเนี่ย
อืม
แต่ว่าเขามีอาหารให้อยู่ทุกมื้ออยู่แล้วเราบางทีมันตกของ
อืม บางคนตอนเด็กจำได้ว่าบอกเอ้ยจริงๆไม่ใช่คิงคองคนไปใส่ชุดตลกชอบพูดนะ
ใช่ครับ
เออไปล้อก็ซะเสียเลย
บางทีใส่หมวกยิ่งมีเพลงที่ใส่ชุดคิงคองเลยแล้ว
อ่า
นะ
หวนคิดอ่ะนี่ไปชอบอะไรนะมันคู่นักบินไปดู
อ่ะ พาต้า
นักบินไปดูครับ
มาดิไปดูแล้วก็ไปเที่ยวพาต้า
อืม
ฮะ
อืม
เมอริคิง
ผมเนี่ยเยาฮันเคยได้ยินข้างนี้ไหม
ของพี่ โอ้โหเยาฮัน
โอ้โหตู้เกม
เยาฮันรู้จัก
เยาฮันเลยเหรอ
เจ้าแห่งตู้เกมเลยเดี๋ยวฮัน
อ่า
เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินแต่ไม่เคยได้ไปอะ
เคยได้ยิน
อ่า
ครับ
เคยไปครับ
ผมเนี่ยเยาฮันพอดีตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยไปบ่อยมากเลย
ครับ
ทั้งมีเวลาไปนี่คือโดดเรียนไปด้วยนะผมนี่อันนี้นิสัยไม่ดีนิดนึงโดดเรียนไปหยอดตู้เกมอยู่เลย
อ่า ครับ คุณผู้ฟังคงงงอ่ะ
อ่า
อยู่ตรงรัชดาคือไอ้
สามคนนี้มาจากไหนเนี่ย
อ่า
นี่ครับอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามเก้า
เขา
เยาฮันวันนี้คือ IT Mall
ไอทีมอ
เอ้าเหรอ
Fortune
ฟอร์จูนใช่
เออแจ๋วแจ๋ว
เยาฮันเมื่อก่อนทำไมคนดังมากเพราะว่ามีบันไดเลื่อนที่ยาวสูง
ครับ
ที่สุดอืม
ที่สุด พอสมควรเลยเพราะว่าเขามีตั้งแต่ชั้นบนยันชั้นล่าง
อืม ครับ
เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆผมนี่ไปกดลิฟต์เล่นทุกวัน
อ๋อเหรออ่า
รอพอจำหน้าได้ทุกวัน
อ๋อถ้าบอกว่า IT More Fortune นี่โอเคเคยได้ยิน
เมื่อก่อนก็ใช้ชื่อเยาฮันื
อ ม
อ่า
<laughs> เท่มากเลยนะ
เท่มากเลย
คุณผู้ฟังอาจจะงงว่าเอ๊ะสามคนนี้อยู่คุยถึงเรื่องประเทศอะไรประเทศ
ยุค
<laughs> ประเทศไทยครับ
ไทยนะครับประเทศไทยพาต้าอยู่ประเทศไทยเยาฮันก็ประเทศไทยเมอริคิงก็ประเทศไทย
อ่า
ปิดตัว
พาต้าตอนนี้ชั้น 3 ชั้น4เนี่ยเป็นไอทีเหมือนกัน
แต่ยังอยู่ ครับ
ไอทีพาต้าพาต้าไอที
อ่ะ
อืม
ในห้างเนี่ยเมื่อก่อนเขาต้องดูดด้วยในส่วนของผมเป็นตู้เกม
อ๋อครับ
ของน้องอ้ำเนี่ยเขาไปดูสัตว์แปลกๆพี่โป้นี่ไปดู
อืม พี่ไปดูพวกไอ้นี่อุปกรณ์กีฬา
กีฬา
อืม
ชอบอยู่แล้ว
มาต่ออีกนิดนึงนะครับก็คือสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เขานิยมกันสวนน้ำ
อ่าครับ อืม
อืม
ถ้าสวนน้ำที่คิดชื่อในใจตอนนี้คิดก่อนเลย
โอ้โหผมขอฟันธงเลยสวนสยามแน่นอนล่ะ
สวนสยาม
ครับ
โอ้โหแล้วน้องอ้ำล่ะ
ถ้าตอนนี้ชอบเซนทาริโน่
โอ้โห ดูดิไฮโซตลอดเลย
ไอโซ สวนน้ำนะ
อ่ะ ห้ามมีเหรอมีที่ไหน
ผมมีแนะนำตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะ
ฮะ
ครับ
ก็เป็นสวนน้ำในส่วนของสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กของพัทยา
อ๋อเพิ่งจะเปิดใหม่
อ๋อ คุณรู้หรือเปล่าว่าเบื้องหลังเป็น solution จากใคร
ไม่ทราบครับอันเนี้ย
โอ้โหรู้หรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
เขาวาง infrastructure ของ Dell
โอ้โห
อ๋อจริงดิครับ
Cartoon Network นะ
น่าสนใจ
อ๋อ
น่าสนใจ
เห็นไหมตอนนี้เขากำลังฮิตสวนน้ำตัวนี้
solution
ฮะ
มากลองน่าไปดูนะ
ไอที ครับ
ครับ
เป็นเขาบอกว่าเป็นสวนน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพอสมควรในเรื่องของระบบอะไร
ไปดู โอ้โห
ครับ
อินเทอร์เน็ต
ถูกต้องเลย
อ่า
ก็วันนั้นทาง
ไว้เดี๋ยวเราต้องไปรีวิวนะ
ใช่วันนั้นทาง Dell ก็เชิญมาแต่ผม
ครับ
อืม
เองพอดีติดไปต่างประเทศผมก็เลยให้ทางทีมกองบรรณาธิการไป
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหอลังการมากสนุกมากเลยพูดถึงอะไรล่ะระบบไอทีหรือระบบการเล่นส่วนน้ำ
อืม ระบบการเล่นก็คงสนุก
โอ้โหระบบเขามีทุกอย่างสไลเดอร์อะไรมีหมด
อืม แล้วระบบไอทีอะพี่
โอ้โหยิ่ง
ยิ่งกว่า
ยิ่งใหญ่เพราะว่า Cartoon Network นี่เป็น chain เมืองนอกไง
ครับ
ก็เดลคุณอโนไทยไปเองอะนะครับ big boss ไปเลยของเดลเลย
โอ้โห big boss ของ แล้วทราบไหมว่าราคาค่าตั๋วเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ฟังกำลังฟัง
ราคาเท่าไหร่
ครับ
กำลังขับรถไปเนี่ยจะขับรถไปได้เลยนะ
อ่าไปพัทยาจะไปเลย
ไม่แพงหรอกชิวๆ
เท่าไหร่
ไม่รู้
1,290 บาทผู้ใหญ่
โอ้โห ผู้ใหญ่เหรอ
ผู้ใหญ่นะ
แล้วเด็กอะครับ
เด็กเนี่ย890
คือเล่นได้ทุกอย่างในนั้นเลยเหรอ
890
เล่นได้ทุกอย่างในนั้นน่าจะนะ
เล่นได้ทุกอย่างป่ะ
<laughs> จากราคาที่เขาขึ้นมา
แต่ถ้ามองว่ามันเป็นการ
อ่ามันก็คุ้มนะครับ
คุ้มพาไปสักที
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับการลงทุนพวกนี้ก็คือเขาลงทุนสูง
ครับ
ใช่
แต่ว่าไปการสร้างเขาเรียกจินตนาการให้เด็ก
อืม ครับ
อืม
เป็นสร้างโลกของเด็กวันเด็กวันนี้นะครับวันนี้วันอาทิตย์
อืม อืม
ฮะ
กินฟังเราไปปุ๊บ
ทานเข้าไป
ทานเข้าไปปุ๊บทานเสร็จปุ๊บไปเลยครับ
ครับ ที่ไหน
สวนการ์ตูนไอ้ตรงพัทยาเนี่ย
1,290พกเงินไปด้วย
ขับรถ45 นาทีถึง
ประทานโทษครับ 2,000 ครับ
2,000เพราะรวมเด็กด้วย
2,000
จะรวมพ่อกับลูกแค่2คนนะถ้ามีแม่ด้วยก็ประมาณ 4,000
โอ้โห ถ้ามีลูกอีก2คนอ่ะ
พี่เตรียมไว้10,000อ่ะ
โอ้โห ก็โอเคเพื่อลูกนะครับคุณผู้ฟังเพื่อลูกก็พาไปได้นะ
แล้วลูกวันเด็ก
ค้างคืนได้ไหมนะ
ครับหรือว่า กลางคืนได้ไหมไม่รู้หรือถ้าเกิดว่าใครประหยัดหน่อยก็ไปสวนสยาม
ใช่
นะ
ทะเลกรุงเทพ
แล้วก็ไปประหยัดอีกนิดนึงก็ไปสวนน้ำที่ตามห้างที่มีชั้นบนนะพวกเดอะมอลล์พวกอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป
ใช่ เอาล่ะ
อ่ะ ครับ
ไปพักสักครู่ดีกว่าไหม
พักสักครู่กันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาช่วงที่2ค่อยมาจัดหนักกันอีกเรื่องข่าวๆทางด้านไอทีนะครับช่วงแรกก็เบรกไว้เท่านี้นะครับให้คุณผู้ฟังนะครับเตรียมตัว
ฮะ
search หาข้อมูลเกี่ยวกับวันเด็กแล้วก็ไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2สักครู่เดียวครับ